โอ้สาธุเลยค่ะ อันนี้เป็นเตรียมมีด ช่วยกันอย่างขมีขมันเลยนะคะ ทราบว่าเมื่อเช้านี้มีรถมาส่ง ที่วัด เอามาจากเรือ
ค่ะ ค่ะ
ส่งมาที่เนเธอร์แลนด์ 3 เดือนด้วยกัน
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ที่วางมีดนะคะ
ตัดลูกตัดหวายนิมิต
ตัดหวายนิมิตแล้วก็ มีขันโตกที่จะต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็อุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
ระยะ
เมื่อเช้านี้รถมาส่งในเรื่องของทั้งหมดที่ส่งมาจากเมืองไทยเนี่ย ซึ่งมีน้ำหนักทั้งหมดประมาณ 2.8 ตัน ประกอบไปด้วยลูกนิมิตทันใจ รุ่นตะมุตะมินะฮะ ขนาดประมาณ 1.4 กิโลประมาณ 200 ลูก แล้วก็ลูกนิมิตบัณฑิตอีกประมาณ 50นะแล้วก็มีดเนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่มีดเรียงราย นี่มีดครับของ เจ้าภาพกิตติมศักดิ์เล่มใหญ่ 12 นิ้วฮะเป็นฐานมีแค่ 3 อันนะ แล้วก็มีมีดสำหรับมหาบัณฑิตอีก 8 อันนี่ฮะเป็น รุ่นหวายเป็นรุ่นไม้สักนะฮะ อีก 8 ชุด แล้วก็จะมีลูกนิมิตแล้วมีอันนี้สำหรับทันใจ มีสำหรับทันใจ รุ่นตะมุตะมิเหมือนกันนะเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะแต่ต้อง น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการตัดพอสมควรเหมือนกันนะโยม แล้วก็จะมีมีดรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งก็คือมีด 7 นิ้วฮะตัวนี้สำหรับลูกนิมิตบัณฑิต อันนี้สำหรับลูกนิมิตบัณฑิต ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี ช่อไฟ ที่เป็นช่อไฟแบบนี้นะที่สั่งมาจากเมืองไทยนี่แบบนี้ สั่งมาจากเมืองไทยอีกเพิ่งจะเอามาเปลี่ยนในโบสถ์นะ แล้วก็จะมีถุงนะฮะนี่ให้ดู โยม ถุง ที่มาทุกท่านจะต้องได้แน่นอน เราสั่งทำมา เป็นรุ่น Limited Edition งานประชุม ของวัดนะครับแล้วก็งานผูกพัทธสีมา เป็นถุงสปันบอล ถือไปแบบง่ายๆได้เลยนะ แล้วก็มี สำหรับพระคุณเจ้า เป็นชุดบุฟเฟ่ อันนี้ชุดบุฟเฟ่ของพระคุณเจ้านะฮะ เราจะไม่เรียกว่าถาดหลุมอะไรเรียกว่าชุดบุฟเฟ่ สำหรับพระคุณเจ้า200ชุดนะฮะ แล้วก็ มีอีกมากมายนะฮะมีนู่นมีเดี๋ยวจะให้ดู ฐานนี่ฮะฐานสำหรับ ตั้งดอกไม้งามๆสั่งมา ผ้ารองก้นหลุมลูกนิมิตนะฮะสำหรับลูกนิมิตบัณฑิต นะผ้าสำหรับผูกแล้วก็นี่ฮะ ผ้าพระบรมฉายาลักษณ์สั่งมาทุกพระองค์เลยนะฮะ เพื่อที่จะมาเตรียมงาน แล้วก็ธูปเทียนนี่ให้โยมได้บูชากันมีธูปเทียนนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลนี่ วัตถุมงคลอันนี้ให้โยมได้บูชากันด้วยอันนี้ก็เป็น3องค์ยังไม่ได้ใส่นะฮะก็จะมี หวายลูกนิมิตนี่500ชุด สำหรับเจ้าภาพนะครับสำหรับเจ้าภาพ254ชุดนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะ ให้คณะกรรมการประมาณ50แล้วก็ที่เหลือก็จะจำหน่ายด้วย แล้วก็นี่ลูกนิมิตครับ ซึ่งจะใส่อยู่ในกล่องนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเหรียญของ มีเหรียญด้วยนะเหรียญหลวงพ่อหนุน อีกประมาณ 2,000 เหรียญ 2,500 เหรียญนะครับ
ไม้ข้างในนี้เป็นไม้ใช่ไหมเจ้าคะ
เป็นไม้หวายฮะ อันนี้เป็นหวาย
ไม้หวาย ค่ะ
แต่ลูกนิมิตที่เขาตัดที่อื่นมาแล้ว แล้วก็ทำเลี่ยมปิดทองมา
อันนี้เป็นห้อยหรือ
ห้อยเลยฮะ
ค่ะ
จะห้อยหรือจะใส่แหนบอย่างนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
มีแหนบอยู่ อันนี้จะสวยมากเลย
สวย ค่ะ
อันนี้รุ่นพิเศษมีแค่500ชุดเท่านั้นนะแล้วก็ไม่มีแล้ว ทำแค่500ชุด เดี๋ยวจะทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่28หลวงพ่อประทวนท่านจะมาทำพิธีพุทธาภิเษก แล้วก็จะมีในเรื่องของ สายสิญจน์ด้วยแล้วก็มีอันนี้สำหรับแต่งในงานนะครับ นะ แล้วก็มีที่จะแจกพระคุณเจ้าทุกรูปที่เดินทางมาก็คือ ย่าม อันนี้ย่ามสำหรับพระคุณเจ้านะครับนี่แกะให้ดูเลย
แต่ว่าอีกใบหนึ่งอันนั้นเป็นของญาติโยม
อันนั้นของพระด้วยญาติโยมด้วย
ค่ะ
รวมหมดเลย อันนี้ก็เป็นของพระสงฆ์นะครับเป็นย่าม415ปีไทยเนเธอร์แลนด์ นะฉะนั้น ก็ขอกลับอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปที่มานะ เรียกว่า ขอให้ทุกรูป ได้โชว์ย่ามของเรา ในงานพระทุกรูปเนี่ย นะใส่ ย่ามของเราทั้งหมดทุกองค์นะฮะ
ค่ะ
เป็นผ้าเดียวกันหมดเลยจะสวยงามมากอันนี้เราก็จะถวายทุกรูปเราทำมา สำหรับพระคุณเจ้าโดยเฉพาะ สำหรับโยมก็มีนะฮะ เป็นสีส้ม กำลังเดินทางมาอยู่
ยังไงมันก็ไม่พอหรอกแต่ว่า
สำหรับญ ก็จะมีหลายอย่างนะ นี่ก็เป็นสถานเป็นของที่จะใช้ตกแต่งในงานด้วย เป็นหงส์
อ๋อ
มีสั่งมาจากเมืองไทยเลย
ค่ะ
นะเป็นหงส์ นี่เป็นหงส์เลยทุกหงส์ นะครับแล้วก็ด้านนอกแล้วก็นี่ก็ไฟ ที่บอกเป็นช่อไฟโคมไฟ ซึ่งสั่งมา
อันนี้เฉพาะภายในใช่ไหมเจ้าคะ
ภายในอุโบสถนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือทำมาสั่งมามีเจ้าภาพแล้วด้วย
โอ้โฮสาธ
มีเจ้าภาพ
ุ ค่ะ
นะซึ่งขอเป็นเจ้าภาพ ราคา999ยูโรนะฮะ
สาธ
ชุดละ 999ยูโร
ุ ค่ะ
อันนี้ก็ ดู ความวุ่นวายนะฮะความ
ค่ะ
ทั้งหลายนี่ญาติโยมก็ช่วยกันเพราะว่า จำนวนมีดที่จะตัดลูกนิมิตทั้งหมดเนี่ยลูกนิมิตมีประมาณ500ลูก
ค่ะรวมทั้งหมด
รวมทั้งหมด
ค่ะ
มีดก็ต้องมีตามจำนวน 500แล้วก็จะมีเหลือเป็นบางส่วนที่จะต้องทำการ
500 ค่ะ
เรียกว่าให้ญาติโยมได้บูชา เพราะบางส่วนก็อาจจะมีโยมจะขอบูชาต่อ เพราะบางทีมีเจ้าภาพหลายเจ้าภาพไง ก็เลยต้องมีเผื่อไว้บ้างนะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นลูกนิมิตเนาะลูกนิมิต ที่นำมาจากเมืองไทยก็ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังติด แล้วก็มีธงลาวนะฮะธงลาวก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด จะมีธงลาวไทย เนเธอร์แลนด์แล้วก็ ธงธรรมจักร นะสานสัมพันธไมตรี 415 ปีครับ
เจ้าค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
อันนี้เป็นวัดของเรา ในตัวอาคารเนี่ยเราไม่สามารถจัดงานได้เนื่องจากว่าการผูกพัทธสีมาเนี่ยโยมจะเข้ามาในบริเวณรอบนี้ไม่ได้เลย ทุกคนจะต้องอยู่รอบนอกทั้งหมดฉะนั้นในวันงานเนี่ยเราจะต้องปิดวัดทั้งหมดเลย
ค่ะ
ในการสวดถอนพัทธสีมาเพราะที่นี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นมหาสีมาซึ่งมันจะต้องไม่ใช่เฉพาะในตัวโบสถ์แต่ล้อม ลูกเสมาทั้งวัดเลยนะครับ ล้อมทั้งวัดเลยแล้วก็ฉะนั้นในการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานประชุมก็ดี หรือเป็นงานวันที่2ก็ดีเนี่ยในเรื่องของการผูกพัทธสีมาเราก็จะมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้ ตรงลานกว้างที่จัดคอนเสิร์ตนะฮะ ความยาว40เมตรความกว้าง20เมตร แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านขายของ30กว่าร้าน มีห้องน้ำ2ฝั่งนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์กองอำนวยการที่จะให้โยมได้เบิกลูกนิมิต มีดตัดลูกนิมิต อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ มหากุศลของทางวัดอันนี้ก็เป็นโรงทานนะ ฉะนั้นโยมไม่ต้องนำอาหาร มากินที่วัดอย่างเดียวทานที่วัดอย่างเดียว ทางวัดมีให้ทุกอย่าง นะก็จะมี ประมาณนี้นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพิธีงาน ต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแผนผังงาน ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ ต้องบอกว่าใหญ่มาก เพราะมันมีจิตอาสาอยู่ประมาณสัก 235 แผนก
อืม
ซึ่งแตกออกไปเป็น35 แผนก จากนั้นแต่ละแผนกก็จะมีการทำงานที่ต้องแยกกันไป นะแต่ทุกท่านเนี่ยก็จะมี เป็นคอลเลกชันของทางทีม คือ วันที่1ก็อาจจะเป็นเสื้อสีขาวเป็นเสื้อสีสานสัมพันธ์415 ปี วันที่2ก็จะเป็นชุดผ้าไทยทั้งหมดทุกคนเลย ทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคนนะก็จะเป็นผ้าไทยทั้งหมด ประมาณนี้แหละอยู่ แต่ก็คงจะได้เห็น ความยิ่งใหญ่และความอลังการของวัดพุทธมหาอัมสเตอร์ดัม ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์จะเป็นการสานสัมพันธ์ที่มีความ กลมเกลียวและแนบแน่นที่สุดเท่าที่มีมา
ได้ผลดีเลยไหมเจ้าคะ น้ำส้มสายชู ขูดสติกเกอร์ออกโอ้แล้ว ก็ดูสวยงามเลยเจ้าค่ะ
อืม
ไม่เลอะไม่มีรอยขูดเขียน
มันก็เป็นวงกลมอยู่นั่นแหละ